ญาณทัสนะตอนที่สองธรรมห้าประการที่ทำให้พุทธสาวกเคารพพระพุทธองค์อย่างยิ่ง หลวงพ่อทัตตชีโว คุณครูไม่เล็ก ใครยิ้มแล้วขอให้หล่อสวยฉลาดรวยเยอะๆรวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยโลดยิ้มกันทั่วโลกหรือยังจ๊ะ ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ด้วยกรรมเก่าของพระโพธิสัตว์ที่เคยประพฤติตบะผิดในสมัยที่เป็นโลมหังสะอาชีวกะเจ็ดและกรรมที่ได้กล่าวกับพระสุคตเจ้าพระนามว่ากัสสปะในคราวนั้นว่าจักมีโพธิมณฑลแต่ที่ไหนโพธิญาณท่านได้ยากอย่างยิ่ง สมัยที่ท่านเป็นโชติปาละแปดจึงเป็นผลให้พระองค์แสวงหาโพธิญาณโดยทางที่ผิดและปฏิบัติทดลองผิดหรืออาจจะเทียบกับภาษาที่ใช้กันในปัจจุบันว่าวิจัยนั่นเองแต่วิจัยผิดด้วยการปรับพฤติกรรมที่ทำได้ยากมากที่เรียกว่าทุกรกิริยา คือการทรมานตนด้วยวิธีต่างๆนับตั้งแต่กดฟันด้วยฟันใช้ลิ้นดันเพดานไว้แน่นอนใช้จิตข่มคั้นจิตทำจิตให้เร่าร้อนผลก็คือไม่สามารถสร้างความสงบระงับกายได้มีแต่ความกระวนกระวายหลังจากนั้นพระโพธิสัตว์จึงเปลี่ยนมาเป็นการบำเพ็ญฌานอันไม่มีลมปราณโดยการกลั้นลมหายใจเข้าและออกทั้งทางปากและจมูก ผลที่เกิดขึ้นก็คือลมออกหูทั้งสองข้างกายกระวนกระวายไม่สงบระงับต่อมาพระโพธิสัตว์จึงเปลี่ยนเป็นกลั้นลมหายใจเข้าออกทางปากจมูกและหูทั้งสองข้างผลก็คือลมแล่นขึ้นไปเสียดแทงศีรษะเหมือนใช้เหล็กแทงหรือเหมือนใช้เชือกหนังเหนียวรัดศีรษะกายก็กระวนกระวายไม่สงบระงับพระโพธิสัตว์ยังคงกลั้นลมหายใจเข้าออกทางปากจมูกและหูต่อไปอีกคราวนี้เกิดผลแตกต่างไปคือเกิดลมอันแรงกล้าบาดในช่องท้องเหมือนถูกมีดคมกรีดท้องพระโพธิสัตว์ยังคงกลั้นลมหายใจแบบเดิมไม่เลิกราคราวนี้เอชรู้สึกเหมือนถูกคนแข็งแรงสองคนหิ้วแขนคนละข้างขึ้นย่างบนหลุมฐานเพลิงกายก็ยิ่งกระวนกระวายมากขึ้นไม่สงบระงับเลย สภาพการที่เกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์ทุกขั้นตอนล้วนอยู่ในสายตาของเหล่าเทวดาเทวดาบางพวกจึงกล่าวว่าพระสมณโคดมสิ้นพระชนม์แล้วบางพวกก็กล่าวว่าพระสมณโคดมยังมิได้สิ้นพระชนม์แต่กำลังจะสิ้นพระชนม์บางพวกก็กล่าวว่าพระสมณโคดมยังไม่สิ้นพระชนม์ทั้งจะไม่สิ้นพระชนม์พระสมณโคดมจะเป็นพระอรหันต์การอยู่เช่นนี้นั้นเป็นวิหารธรรมธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้เป็นพระอรหันต์ ครั้งต่อมาพระโพธิสัตว์ทรงมีความคิดว่าควรอดอาหารทุกอย่างจึงเป็นเหตุให้เทวดาเข้ามาหาและห้ามพระโพธิสัตว์มิให้กระทำเช่นนั้นแต่ถ้าพระโพธิสัตว์ไม่เปลี่ยนใจเหล่าเทวดาก็จะแทรกโอชาอันเป็นทิพย์เข้าทางขุมขนของพระโพธิสัตว์เพื่อให้พระโพธิสัตว์ยังชีพอยู่ได้แต่พระโพธิสัตว์กลับห้ามเทวดาเหล่านั้นเพราะการยังอัตภาพด้วยโอชาเช่นนั้นจะทำให้การปฏิญญาของพระโพธิสัตว์เป็นมุสา ครั้นแล้วพระโพธิสัตว์จึงมีความคิดใหม่ว่าจะกินอาหารให้น้อยลงลงเรื่อยๆตั้งแต่ครั้งละหนึ่งปลายมือจนถึงเท่าเยื่อในเมล็ดบัวกายจึงสู้ผอมมากอวัยวะน้อยใหญ่ของพระโพธิสัตว์เหมือนเถาวัลย์ที่มีข้อมากหรือที่มีข้อดำเนื้อสะโพกลีบเหมือนกีบเท้าอูฐกระดูกสันหลังผุดเป็นหนามเหมือนเถาวัลย์ซี่โครงทั้งสองข้างขึ้นสะพรั่งเหมือนกลอนศาลาเก่าดวงตาทั้งสองก็ลึกเข้าไปในเบ้าตาเหมือนดวงดาวปรากฏอยู่ในบ่อลึกหนังบนศีรษะก็เหี่ยวหดเหมือนลูกน้ำเต้าที่เขาตัดมาขณะยังดิบต้องลมและแดดเข้าก็เหี่ยวหดไปเวลาที่ลูบท้องก็สัมผัสกระดูกสันหลังเวลาลูบกระดูกสันหลังก็สัมผัสพื้นท้องเวลาถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะก็ส่วนเซล้มลงณที่นั้นเมื่อใช้ฝ่ามือลูบผิวกายขนก็หลุดร่วงจากผิวเพราะรากของขนแต่ละเส้นเน่าไปแล้ว แม้จะต้องเสวยทุกขเวทนาถึงปานนี้พระโพธิสัตว์ก็ยังมิได้บรรลุญาณทัสนะอันเป็นอริยะพระโพธิสัตว์จึงหยุดการบำเพ็ญทุกรกิริยาและเริ่มฉันอาหารหยาบตามปกติซึ่งเป็นเหตุให้ภิกษุปัญจวัคคีย์จับไปด้วยเห็นว่าพระโพธิสัตว์คลายความเพียรและกลับมาเป็นผู้มักมาก เมื่อพระโพธิสัตว์กลับมาฉันอาหารหยาบไม่นานนักร่างกายก็มีกำลังแข็งแรงกลับมาบำเพ็ญเพียรตามแนวที่เคยปฏิบัติเมื่อครั้งที่ยังเป็นราชกุมารในวันวัปปมงคลของตระกูลศากยะทำใจสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายครั้นแล้วก็บรรลุปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌานไปตามลำดับ พระพุทธองค์ได้ตรัสแสดงแก่โพธิราชกุมารว่าเมื่อจิตของพระองค์เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองอ่อนโยนเหมาะแก่การใช้งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวพระองค์ก็น้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณจึงระลึกชาติก่อนได้หลายชาติและเพิ่มขึ้นขึ้นเรื่อยๆพร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติพระองค์ได้บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณซึ่งจัดเป็นวิชาที่หนึ่งในปฐมยามแห่งราตรีกำจัดอวิชชาได้แล้ววิชาก็เกิดขึ้นกำจัดความมืดได้แล้วความสว่างก็เกิดขึ้นความสว่างที่ทำให้เห็นและรู้ถึงชีวประวัติของตนนี้ย่อมเป็นความสว่างสุดจะนับจะประมาณอาจเปรียบได้ดังความสว่างของดวงตะวันเที่ยงหลายร้อยหลายพันดวงมาประชุมกันทีเดียว ครั้นในมัชฌิมยามแห่งราตรีเดียวกันนั่นเองเมื่อจิตของพระองค์เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองอ่อนโยนเหมาะแก่การใช้งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวพระองค์จึงน้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติตายกำลังเกิดทั้งชั้นต่ำและชั้นสูงงามและไม่งามเกิดดีและเกิดไม่ดีด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์รู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมและอื่นๆจุตูปปาตญาณนี้จัดเป็นวิชาที่สองเมื่อกำจัดอวิชชาได้แล้ววิชาก็เกิดขึ้นกำจัดความมืดได้แล้วความสว่างโพลงก็เกิดขึ้น ครั้นในปัจฉิมยามแห่งราตรีเดียวกันนั่นเองเมื่อจิตของพระองค์เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองอ่อนโยนเหมาะแก่การใช้งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวพระองค์ก็น้อมจิตไปเพื่อ อาสวัคยญาณรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี้อาสวะนี้อาจวอสมุทัยนี้อาจวอนิโรธนี้อาจวอนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อรู้เห็นอย่างนี้จิตก็หลุดพ้นจากกามสวะภวาสวะและอวิชชาสวะเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปอาสวัคยญาณนี้จัดเป็นวิชาที่สาม เมื่อกำจัดอวิชชาได้แล้ววิชชาก็เกิดขึ้นกำจัดความมืดได้แล้วความสว่างโพลงก็เกิดขึ้นจากคำบอกเล่าที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่โพธิราชกุมารนี้เป็นสภาวธรรมอันเป็นผลขององค์การที่พระพุทธองค์ทรงภาคเพียร บำเพ็ญสัมมาสมาธิแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยหมดกำลังใจไม่เคยล้มเลิกปณิธานอันสูงสุดเมื่อทรงเห็นว่าวิธีที่กำลังปฏิบัติอยู่ไม่มีประสิทธิผลก็ทรงคิดค้นหาวิธีใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าทรงยอมตกระกำลำบากชนิดตายเป็นตายเพียงเพื่อการบรรลุปณิธานอันสูงสุดคือพระสัมมาสัมโพธิญาณอันเป็นทางหลุดพ้นอันเกษมอันเป็นอิสระเสรีอย่างสมบูรณ์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารบรรลุความเป็นอมตะชั่วนิรันดร ทั้งหมดนี้คือการบังเกิดขึ้นและการบรรลุญาณทัศนะที่พระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธองค์ไปรู้กิจด้วยที่ตรัสแสดงแก่โพธิราชกุมารญาณทัศนะอันเป็นคุณวิเศษเหนือสัตว์โลกทั้งมวลนี้มิใช่เป็นเรื่องที่พระองค์กล่าวอวดอ้างเพื่อข่มผู้อื่นก็หามิได้แต่ยังทรงพระมหากรุณาพร่ำสอนสาวกทั้งปวงให้รู้จักวิธีปฏิบัติขัดเกลาอบรมตนเพื่อบรรลุคุณวิเศษอย่างพระองค์แม้พุทธสาวกจำนวนมากจะบรรลุคุณวิเศษก็เพียงแค่อรหัตผลเป็นพระอรหันต์ผู้มีญาณทัศนะเพียงระดับหนึ่งซึ่งห่างไกลกับพระองค์อย่างเทียบกันไม่ได้เลย ทั้งหมดนี้คือการบังเกิดขึ้นและการบรรลุญาณทัศนะที่พระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธองค์ไปรู้กิจด้วยที่ตรัสแสดงแก่โพธิราชกุมารญาณทัศนะอันเป็นคุณวิเศษเหนือสัตว์โลกทั้งมวลนี้มิใช่เป็นเรื่องที่พระองค์กล่าวอวดอ้างเพื่อข่มผู้อื่นก็หามิได้แต่ยังทรงพระมหากรุณาพร่ำสอนสาวกทั้งปวงให้รู้จักวิธีปฏิบัติขัดเกลาอบรมตนเพื่อบรรลุคุณวิเศษอย่างพระองค์แม้พุทธสาวกจำนวนมากจะบรรลุคุณวิเศษก็เพียงแค่อรหัตผลเป็นพระอรหันต์ผู้มีญาณทัศนะเพียงระดับหนึ่งซึ่งห่างไกลกับพระองค์อย่างเทียบกันไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงตรัสแสดงแก่ปริพาชกว่าสาวกทั้งหลายของเราย่อมสรรเสริญเราในญาณทัศนะอันยอดเยี่ยมว่าพระสมณโคดมเมื่อทรงรู้เองก็ตรัสว่าเรารู้เมื่อทรงเห็นเองก็ตรัสว่าเราเห็นทรงแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่งมิใช่ทรงแสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่งทรงแสดงธรรมมีเหตุมิใช่ทรงแสดงธรรมไม่มีเหตุทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์มิใช่ทรงแสดงธรรมไม่มีปาฏิหาริย์นี่แลเป็นธรรมประการที่สองซึ่งเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาเราแล้วก็ยังอาศัยเราอยู่ เก้า อนึ่งโดยเหตุที่พระพุทธองค์ทรงมีญาณทัศนะอันยอดเยี่ยม คือพระสัพพัญญุตญาณนี้ซึ่งเป็นพระญาณทัศนะที่รู้เห็นครอบคลุมญาณทั้งปวงและรู้อย่างไร้ขอบเขตจำกัด เหนือพระญาณทั้งหลายของพระปัจเจกพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกทั้งปวง พระองค์จึงทรงอยู่ในฐานะบรมครูของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย เป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของพระองค์สักการะ เคารพนับถือบูชา พระองค์อยู่ ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล สาธุได้บุญ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์
ว่าสาธุ